จะเรียกว่าคาเฟ่มันก็ไม่เต็มปากเพราะที่นี่อาหารเขาอร่อยเกินโดยเฉพาะพิซซ่ารสชาติคืออร่อยเลิศไปเลย
โดน
เครื่องดื่มก็หลากหลายแถมมี coco shake ด้วยนะ วันนี้ต้องพามาชูที่ร้าน Got Mother Cafe and Bar หลักๆเขาจะขายเป็นอาหารพิซซ่าแล้วก็เครื่องดื่มบรรยากาศคือเมืองนอกเมืองใจแต่อยู่แค่บางแสนเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยู่ในครอบครัว
หลัก ดื่ม เป็น
Sleep Cat Family เดินเข้ามาภายในตัวร้านจะตกแต่งไปด้วยต้นไม้กับไฟสีอุ่นทำให้บรรยากาศแบบ
ไม้
homey homey โต๊ะที่นั่งก็มีเยอะมีให้เลือกทั้งชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองกระซิบเลยว่ามีปลั๊กไฟทุกจุดสามารถมานั่งทำงานแบบยาวๆได้ความที่เขาเป็นหนึ่งในครอบครัวของร้าน
แอบ ด้วย
Sleep Cat เราคือไม่ลังเลกับรสชาติของเครื่องดื่มและอาหารเลยและยิ่งเป็นพิซซ่านะ
เรา และ
ยิ่งไม่ลังเลที่จะสั่งอาหารก็ไม่ต้องรอนานนะ
อา
สั่งแป๊บเดียวเขาก็มาเสิร์ฟแล้วงั้นเราขอเปิดที่พิซซ่าที่ชีสมาแบบล้นๆแบบนี้
งั้น
เขาจะมาราดและ
นี้
burn ไฟให้เราที่โต๊ะบอกเลยนะใครที่ชอบกินชีสเนี่ยเห็นซีนนี้ต้องกรี๊ดออกมา
โต๊ะ
ตัวพิซซ่าเราสั่งแบบ
มา
half มานะเป็น Hawaiian แล้วก็ผักโขม จุดเด่นของเขาเลยคือตัวแป้งบางกรอบที่เขาทำกันเองตัวชีสและวัตถุดิบต่างๆ
ตัว
ก็ใช้แต่ของที่มีคุณภาพทำให้ได้สูตรของพิซซ่าแสนอร่อยที่ครองใจชาวชลบุรีหลายคน และอีกหนึ่งจานที่ทุกคนไม่ควรพลาดเลยคือข้าวผัดอเมริกันที่ X กับไก่ทอด Got Mother เป็นไก่สูตรลับเฉพาะของเขาที่ด้านนอกนี่กรอบไปด้านในคือชุ่มฉ่ำเทียบชั้นแบรนด์ใหญ่แบบไม่อายใคร
เออ
มากับข้าวผัดอเมริกันที่ผัดกันมาแบบเข้มข้นและไข่ดาวเยิ้มๆเป็นจานที่เราได้กินแล้วใช้คำว่า
อี
perfect สิ้นเปลืองสุดๆอร่อยทุกอย่างเข้ากันแบบลงตัวและจะมีสักกี่คาเฟ่ที่มีข้าวคลุกกะปิรสชาติดีๆแบบนี้อยู่ด้วยความพิเศษตัวไข่ของเขาเป็นไข่ข้นด้วยก่อนกินแล้วขอคลุกทุกอย่างพร้อมบีบมะนาวลงไปสักนิดและเพิ่มเติมหมูหวานเพื่อตัดความเปรี้ยวความเค็มลงไปสักนิดหน่อยรสชาติคือดีมากไม่คิดว่าจะมีข้าวคลุกกะปิแบบนี้อยู่ในคาเฟ่รสชาติคือทำดีทำถึง
อะ อะ ความ ก่อน หนึ่ง หล หลด
และจานสุดท้ายที่พวกเราสั่งมาลองเป็นผัดไทยกุ้งสดเสิร์ฟมาคู่กับพริกน้ำตาลและถั่วป่นไว้เพิ่มความหอมส่วนนี้คือใครไม่ชอบกินไม่ต้องเอาลงไปคลุกก็ได้นะกุ้งสดเขาก็ใส่มาในปริมาณที่พอดีจานอยากจะบอกว่าเป็นผัดไทยที่รสชาติดีร้านหนึ่งเส้นคือเหนียวนุ่มซอสผัดไทยเข้มข้นหอมอร่อยลงตัวจบในส่วนของอาหารกันแล้วมาต่อที่เครื่องดื่มกันเลยดีกว่า
และ เขา ส่วน กุ้ง ยัน เส้น จบ
แก้วแรกที่เราสั่งมาเป็นโมฮิโต้สตรอเบอรี่โรสเครื่องดื่มเพิ่มความสดชื่นขั้นสุดไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำหรือตัวผลไม้
เป็น
เข้ากันกับบรรยากาศร้อนๆแบบนี้มากส่วนของน้องสาวเราเป็น
ส่วน
Thai tea coffee เป็นการผสมผสานกาแฟกับชาไทยที่ลงตัวสุดๆ
เป็น
ตัวอเมริกาโน่รสชาติก็ดีสกัดออกมามีความหอมอโรมาและ coco shake เราสั่งเป็นตัว
ตัว สกัด และ
green tea มานะ เป็นเมนูที่กำลังไวรัลร้านนี้ก็ทำมาได้อร่อย
เป็น
ส่วนใครอยากตามมาร้านพี่คนสวยขอฝากเรื่องไว้นิดนึงความที่ร้านกว้างขวางและที่นั่งเยอะมาก
ส่วน ด้วย
เราสามารถสั่งกาแฟแก้วเดียวแล้วมานั่งทำงานกันยาวๆได้เลยนะ
เรา
ทางร้านคือยินดีเลยแถมมีปลั๊กไฟให้ทุกจุด จะมานั่งกินข้าวนั่งประชุมนั่งทำงานก็มาที่นี่ได้เลยใครอยากมาแล้วร้านเขาตั้งอยู่ข้าง
ส่วน
Burdock บางแสนเปิดทุกวันแปดโมงเช้าถึงสามทุ่มเนี่ยรู้พิกัดกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วตามมากันได้เลย